สวัสดีครับ คลิปแชร์เดียสินค้าขายดีนะครับ บนโลกออนไลน์นะฮะ eBay Amazon กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของ Amazon คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon แล้วก็มีเนื้อหาหลักสูตรที่ตอบโจทย์ว่าไม่รู้จะขายอะไรก็คือเรามีเครื่องมือชี้เป้าสินค้าขายดีนะครับ และ keyword ด้วยอ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลาดูอะไรตื่นเต้นก่อน ปุ๊บ นี่นะฮะ แล้วก็เมษานะฮะ ชนะโควิดเอกแล้วนะครับ ธุรกิจนี้อ่ะ ไปเลยฮะ กล่องเลยฮะ นี่แบบ uncensor เลยนะครับ เห็นเห็นเลย โอ้ กล่องธรรมดานี่แหละนะฮะ อ่า กล่องนี้นะครับ ธุรกิจนี้นะเอ่อที่ผมอธิบายว่าเวลาขาย Amazon เนี่ย เราดูสินค้าขายดี เราดู ranking นะครับโหนี่ขนาดใส่แว่นยังเบลอเลย ก็ธุรกิจนี้ล่าสุดก็คือ rank อยู่ แปดร้อย กว่า ถ้า rank ต่ำกว่า สองสามหมื่น ถือว่าดีนะฮะ แล้วก็ สามสิบ วันที่ผ่านมานี่ดีมากเลยนะฮะ ไม่เกินพันเลยนะครับ แล้วก็พอเราไปดูนะฮะ ก็ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ มันล่าสุดมันเลื่อนไปเลื่อนมา อย่าซีเรียสนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ผมเจอจากเครื่องมือ Jungle Scout นะฮะ อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ใกล้เคียงกันมาก ไม่ต้องซีเรียสครับ มันมีความคลาดเคลื่อนของข้อมูลนิดหน่อย เฮ้ย ราคาดีนะ ขาย สิบสี่จุดเก้าแปด ดอลลาร์นะครับ ยอดขายประมาณการประมาณ สามพัน กว่าชิ้น เอ่อ เม็ดเงิน ห้าหมื่นสี่พัน เหรียญก็ล้านกว่าๆล้านห้าได้มั้งเนี่ยนะฮะ ถือว่ายอดขายผ่านดีพอสมควรเลยนะครับ ต้นทุน โอ้ เมื่อกี้เราเห็นแล้ว ประมาณ สิบห้า เหรียญใช่ไหม ถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็ชิ้นมันใหญ่หน่อยแหละ มันเป็นมันเหมือนเป็นกล่องใส่อาหารถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็โดนค่าธรรมเนียม เอฟ บี เอ ฟรีหน่อย สามจุดหนึ่งเก้า ดอลลาร์ แล้วก็ referral fee นะฮะ กดเครื่องคิดเลขได้เลยนะครับ สิบสี่จุดเก้าแปด นะครับ เครื่องคิดเลข สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองจุดสองห้า สองตัวนี้รวมกันคาดการณ์นะครับ เสียค่าธรรมเนียมให้ Amazon ประมาณ ห้าจุดห้า เน็ตออกมาเหลือ เก้าจุดห้า จริงๆ ธุรกิจนี้เหลือๆเลยนะ อืม นะครับ แล้วก็ถ้าหาในไทยได้จริงๆ ไม่ต้องไป alibaba ก็ได้นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ใส่อาหารอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มันมี trick ของมันอยู่นะไอ้ตัวนี้จริงๆนะ มันมี trick ของมันบอกเลยว่าธุรกิจนี้แม่งโคตรดีเลย และหลายๆคนมองข้ามเดี๋ยวผมบอกเลย ตัวนี้แม่งแม่งโคตรน่าทำเลย เออจริงๆนะฮะ อ่ะ ใน keyword ของธุรกิจนี้นะครับ มีพันกว่า keyword เลยนะฮะ แล้วก็เทรนด์สวยงามครับ มีดำตัวเดียว แล้วก็มีแดงสองตัวที่เหลือเขียวหมดเลยนะฮะ ผมฮัลโหล อ๋ออ๋ออ๋อเสียงเป็นไรอ่ะ อืม โอเค ต่อนะฮะ แม่โทรมา ก็ อืม ผมจะวิเคราะห์สอง key เลยนะนะครับ สองคำนะฮะ มีสองคำนะครับ ก็คือ คือผมจะเอาธุรกิจหลักก่อนนะฮะ หาประมาณ หมื่นเก้าพัน แล้วก็ธุรกิจรองประมาณ สี่พัน ก็ดีทั้งคู่เลยนะครับ อ่ะ ไปต่อนะฮะ ตัวแรกเลยนะครับ ก็เป็นธุรกิจที่คนหาเยอะนะฮะ เกือบ สองหมื่น เลยนะครับ และง่ายๆเลยช็อตนี้ไม่มีอะไรมากและหลังๆทำคลิปประกอบครับ อ่ะ ไปดูคลิปประกอบกันนะครับ เหลือมากเลยนี่เนี่ย แม่โทรมาก็ไม่จะตอบ
เรามาดูยอดขายนะครับ ตัวนี้เป็น keyword ย่อยก่อนนะนะครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ keyword หลักของธุรกิจนี้ด้วยนะครับ เออ เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ ตัวนี้เป็น keyword หลักพูดผิดนะ <laughs> เดี๋ยว keyword ย่อยแยกมาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะว่ากันอีกทีนะครับ ก็ ranking ก็ควรจะไม่เกิน สองสาม หมื่นนะครับ อืม แต่จริงๆ พอเรามีเครื่องมือที่เห็นเนี่ย month sale day sale ดูได้เลยครับ มีออกทุกวันนะฮะ คือยอดอาจจะไม่เยอะนะ แต่ว่าเทรนด์มันสวยพอสมควรนะครับเพื่อนๆ ผมว่าโอเคนะ จริงๆ ธุรกิจนี้ก็โอเคอยู่เหมือนกันนะครับ rank อาจจะสูงนิด แต่นี่ดูดิ ผมจะบอกเสมอว่า rank สองสามหมื่นถือว่าดี แต่ว่าเนี่ย ถ้าเราทำจริงๆ rank หลักแสนครับ ขายออกวันละชิ้น ก็โอเคนะ นะครับ แต่ว่าเราก็ขยันนะฮะ ขยันหาสินค้า ให้มันมีตัวที่ขายได้วันละตัวสองตัวเนี่ย สามสิบ ชิ้นขึ้น คุณกำไรหลักแสน บน Amazon คุณทำได้ครับนะแต่ตอนที่เราวิเคราะห์จริงๆ เราอยากให้ต่ำสองสามหมื่นเยอะๆ ซึ่งธุรกิจนี้ก็ต่ำเยอะเหมือนกัน มันจะมีหลุดบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ อืม โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะฮะ นี่แรงแปดหมื่นก็ยังออกทุกวันนะฮะ วันละชิ้นนะครับ อืม ก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าแรงอย่างเงี้ย สองหมื่น เห็นไหม ออกวันละสิบชิ้น โอ้ นี่จริงๆ ถ้าได้ตัวไหนวันละสิบชิ้นนี่ผมปลื้มนะนะ คุณคิดภาพนะ วันละสิบเดือนหนึ่งสามร้อยชิ้น กำไรห้าสิบบาทพอนะฮะ คิดภาพนะ เดี๋ยวกดเครื่องคิดเลขหน่อยนะ กำไรชิ้นละห้าสิบบาทพอไม่เยอะนะครับ นะ กำไรห้าสิบบาทนะครับ วันละสิบชิ้นคูณ สามสิบวันนะครับ กำไรห้าสิบบาท ชิ้นนี้ได้ได้เงินเดือนไปแล้ว หมื่นห้าพัน ชิ้นเดียวเนี่ย ถ้าออกสิบชิ้นเนี่ย แล้วคุณคิดภาพ อาจจะมีอื่นๆที่ได้วันละสองชิ้นสามชิ้น แต่มีสักสามสิบชิ้นขึ้น เดือนละแสนไม่ใช่เรื่องยากครับ แล้วไม่ต้องขายของเยอะ แล้วไม่ต้องมานั่งเฝ้าขายของเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมของธุรกิจนี้ผมบอกเลยว่า โอเค ไอ้นี่ออกศูนย์จริงนะ แต่ในในเดือนนึงเนี่ยมันออกสิบสองชิ้น เข้าเครื่องคำนวณมันก็เลยมาเป็นศูนย์ แต่ว่าเดือนนึงยังได้สิบสองชิ้นนะครับ แรงอยู่ที่ สองแสน กว่า สิ่งที่ผมพูดจำได้ไหม ถ้าแรงยิ่งเยอะ แรงแรงยิ่ง สองแสน สามแสน สี่แสน ธุรกิจมันไม่ work แต่ ในธุรกิจหนึ่งมันอาจจะมีโผล่มาบ้างไม่เป็นไรนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วต้อง rank น้อยไว้เยอะอันนี้อาจจะมี rank แสนหลุดบ้างแต่ผมจะบอกว่าเวลาเราดูสินค้าขายดีใน Amazon ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีเครื่องมือนะครับให้ดู ranking ครับ rank ต้องต่ำเยอะๆธุรกิจนั้นถึงจะน่าทำนะครับแต่ส่วนตัวผมว่าธุรกิจนี้ rank ต่ำเยอะนะครับแล้วก็แต่ว่ามันเป็นเทรนด์ที่กำลังมานะเดี๋ยวเราจะไปดูกราฟต่อนะครับบอกเลยว่ากราฟขึ้นโคตรสวยเลยแต่โดยรวมแล้วผมว่าน่าทำครับน่าลงทุนฮะ แล้วก็สินค้าตัวนี้หาในบ้านเราได้แต่ว่ามันจะมีนวัตกรรมใหม่ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ บ้านเราอาจจะไม่มีแต่ว่าลองลองหาได้จริงๆผลิตได้ถ้าคุยหาหาดีๆนะผลิตได้อ่ะจบคลิปเสริมแค่นี้ก่อนนะครับ
อ่ะ แล้วก็ดูกราฟของคำแรกครับโอ้โหงามหยดย้อยบอกเลยจริงๆนะ งามมากๆอ่ะเรามาดู keyword ที่สองหน่อยนะครับนี่เป็น keyword ย่อยลงมาที่คนหาหลักประมาณ ห้าพัน แต่ก็ยัง work จริงฮะเดี๋ยวลองดูคลิปกันเลยนะครับ อ๋อนี่นึงนี่นึงก่อนจะมา keyword สองลืมลืมลืม ลืมลืมลืมอ่ะดูเทรนด์ก่อนนะครับ keyword แรกนะครับที่คนหาประมาณ สองหมื่น นะครับ ใน Google นะครับถ้าย้อนกลับไปประมาณเนี่ยเห็นไหมกราฟมันเตี้ยลงเรื่อยๆเลยปี สองพันสิบหก นะฮะปี สองพันสิบหก เนี่ย อ่านะครับเดี๋ยวค่อยทักเดี๋ยวค่อยตอบนะครับ ช่วง peak สุดๆจะเป็นเดือนธันวานะฮะก็คนหา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ที่เหลือหมื่นโดโลก็ประมาณ แปดพัน สองพันสิบเจ็ด ครับ เห็นไหมธันวามกราเริ่มโตขึ้นมาเลยฮะ สองหมื่นเจ็ดพัน เลยนะ อ๋อจาก แปดพัน นี่ก็ขึ้นมาหมื่นกว่า สองพันสิบแปด ครับ สามหมื่นเก้าพัน โตเร็วนะจริงๆเนี่ยครับนี่ก็ หมื่นแปดพัน เฮ้ยก้าวกระโดดสุดๆ สองพันสิบเก้า สิ้นปีที่แล้วนะครับค้นหาถึง หกหมื่นห้าพัน และ low ก็ถึง สองหมื่นสามพัน และคุณปกติอีกแล้วครับ April ช่วง April จะเป็นช่วง low ของธุรกิจ ทุก April เลยแต่ April สองพันสิบเก้า ที่คนต้องอยู่บ้านติดโควิดธุรกิจนี้ก้าวกระโดดขึ้นมาแทบจะเกือบเท่าในช่วงปลายปี ของ สองพันสิบเก้า บอกเลยว่าตัวนี้ชนะโควิดอีกตัวหนึ่งแล้วครับ เห็นไหมกราฟ Google ไม่เคยโกหกใครนะครับใครอยากได้ก็ต้องเข้ามา search Google แล้วก็ดูคลิปของคำที่สองต่อไปเลยครับ คำที่ search ประมาณ ห้าพัน นะฮะและเดี๋ยวจะมีดู Google Keyword Planner ด้วย
อ่ะนี่เป็น key ย่อยนะฮะ key ย่อยลงมานอกจาก key หลักเมื่อกี้นะครับมาดู key ย่อยหน่อยนะ ranking นะครับก็ถือว่าดีอยู่นะครับไม่เกิน สองสาม หมื่นเลยแล้วดูยอดขายเห็นไหมดีหมดเลยนะครับอ่ะไปดูแถวต่อไป โอ้มียอดขายมีตัวเนี้ยขายไม่ออกเนี่ย rank สองแสนห้า เห็นไหมเห็นไหมนี่ชัดเจนเลยนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปดูหาสินค้าใน Amazon นะครับถ้าสินค้าที่คุณสนใจแรงสูงๆเยอะๆคุณดูเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับถ้าแรงสูง สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสน แปลว่าธุรกิจนั้นไปไม่รอดครับ สินค้าตัวนั้นไปไม่รอดแต่ ต้องดูรวมๆนะ ไม่ใช่แบบว่าเออแค่เห็น สองแสน ห้าแสน ตัวเดียว โอ๊ยกูไม่ทำละ ถ้าตัวอื่นจะแรงดี ยอดขายมาครับอ่าเพราะฉะนั้นต้องแบบเออถ้าเราดูแล้วมีหลุด สองแสน สามแสน สี่แสน บ้างนิดหน่อย อย่าไปซีเรียสครับ ถือว่า work นะฮะ อ่านี่ก็ สองแสน สองแสน แต่ยังยังขายได้เดือนละสิบห้าชิ้นนะ แต่ว่ามันขึ้น day sale เป็นศูนย์เพราะว่ามันไม่ใช่เดือนละสามสิบถ้าเดือนละสามสิบมันจะขึ้นเป็นหนึ่งนะครับ อย่างตัวนี้นะ เห็นไหมหนึ่งเดือนละสี่สิบห้าชิ้นนะครับ แต่ก็ยัง rank สองแสนเก้านะโอ้มากกว่านี้อีกแต่มันน่าจะคนละหมวดกันนะครับ อืม อ่ะรวมๆสำหรับ key ย่อยส่วนตัวผมก็บอกว่ามันขายได้ครับ แม้ key นี้คนจะ search หาน้อยลง ผมถือว่าเป็น key ย่อยนะฮะ แต่ว่ามันตรงประเด็นเหมือนกันนะ มันตรงมากกว่า key หลักซะอีกนะครับ โดยส่วนตัวแล้ว work ครับ
เทรนด์กำลังมาแล้วก็ไปดู Keyword Planner กันครับ แต่มันอาจจะหลงเหลงกว่าหน่อยนะ เพราะว่ามันกำลังมานะครับ อ่ะ ไอ้นี้ก็จะแบบเดี๋ยวนะ จิ้มหน่อยเฮ้ยเลื่อนได้ไหมลูกๆอย่าค้างสิ โอเค อ่ะ ช่วงปี สองพันสิบหก นะครับ ก็หาหลัก เฮ้ย หลักหมื่นอยู่เหมือนกันนะ พีคสุดนะครับ เดือนมีนาแปลกดีนะฮะ สองหมื่นสามพัน แล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันนะฮะ หมื่นหกพัน โอ้ยนี่หาฤดูกาลของมันไม่ได้เลย ปลายปี สองหมื่นสองพัน มีนาปีนี้ลดเหลือ หมื่นหกพัน อ่า แต่ก็ขึ้นมาอีกนะฮะ ถึง สองหมื่นเก้าพัน January สองพันสิบเก้า นะครับ อ่า แล้วก็ปลายปี สองพันสิบเก้า สองหมื่นเก้าพัน เหมือนกันนะฮะ สองแปด สองหมื่นเก้าพัน เลยในช่วงเดือนธันวาคมกราแล้วก็ล่าสุดนะครับ ถึง สองหมื่นสองพัน มันแต่จริงๆ ถ้าดูดีๆ มันเริ่มขึ้นเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไอ้นี่มันสเปซสปะ คือสินค้าไม่มีฤดูกาลอ่ะจริงๆนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่า work นะจริงๆนะ อ่ะ เชียร์กันมาสักขนาดนี้นะฮะ ไม่ขอเฉลยไม่ได้แล้ว ถูกใจไหมครับเพื่อนๆ จัดมาเลย keyword สองพันยี่สิบ ep หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ โค้ด หนึ่งหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้า จัดมา ตัวนี้จริงๆ หาเมืองไทยได้นะจริงๆ แล้วก็แต่ถ้าเกิดใครจะไปหาจีนก็ copy keyword ไปที่จีน alibaba และอย่าลืมนะครับ เช็คสต็อกไอเช็คโรงงานที่น่าเชื่อถือด้วย ถ้าเกิดใครไม่แน่ใจก็ทักมาถามผมได้ว่าเช็คตรงไหนนะฮะ จะได้โรงงานที่น่าเชื่อถือนะครับใน alibaba oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์นะครับ ผ่าน ผ่านอะไร ผ่านเครื่องมือ Jungle Scout นะฮะ เรามีให้เพื่อนๆแชร์ถูกกว่าคุณไปซื้อเอง ไม่ต้องหาคนแชร์ด้วยนะครับ นะฮะ Jungle Scout your all in one platform for selling on Amazon นะครับ ซื้อเอง สองหมื่นหกพัน นะฮะ แบบ full course เลยนะ จ่ายเดือนละประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ แต่วันนี้นะครับ โปรโมชั่นของ oatonline นะครับ เพื่อนๆ เรียนแบบจับมือทำนะฮะ หกพัน เครื่องมือแชร์ หนึ่ง ปี เก้าพัน นะครับ ไม่ใช่ Jungle ตัวเดียวด้วย มี Merchant Word มี AdWord นะครับ แถมเครื่องมืออีก สาม ปี เบ็ดเสร็จได้รับ สี่ ปี สี่ ปีเนี่ยมูลค่านะฮะ เต็มๆของมันเนี่ยประมาณ สามแสน นะครับ แต่เพื่อนๆจ่ายค่าเรียนบวกเครื่องมือ หนึ่ง ปี แถม สาม ปี ในราคาเพียง หกพัน บวก เก้าพัน บาท รับไปเลยแถมอีกสามปีนะครับหรือผ่อนก็ได้เครื่องมือผ่อนขอผ่อนสามเดือนหน่อยนะ สามพัน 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 ก็จ่ายเท่ากันนะฮะแต่ผ่อนด้วยแต่ขอลดเครื่องมือแถมเป็นสองปีเป็นหนึ่งบวกสองก็ยังคุ้มอยู่ จ้างทำก็ได้ครับเออรู้ว่าตัวเองเรียนไปก็ไม่ได้ทำนะฮะจ้างทำเลยก็ได้ นะครับสามารถจ้างวิเคราะห์ คำนวณต้นทุนนะฮะวิเคราะห์ keyword ทำให้หมดเลยนะครับหรือจ้างสมัครก็ได้ถ้าไม่มั่นใจว่าจะสมัครผ่านไม่ผ่านแนะนำนะฮะ Amazon อย่าสมัครเองนะครับผมเตือนเลยนะ โอกาสโดนแบนสูงมากผมบอกเลยนะครับ แต่ถ้าใครคุณลองไปแล้วนะ ถ้าลองไปแล้วนะครับชื่อคุณโดนแบนแล้วตรงนี้นะฮะ จะเพิ่มค่าค่าค่าธรรมเนียมค่าจ้างนะครับแล้วก็ไม่การันตีนะครับแต่ถ้ายังไม่เคยสมัครเลย จะจ้างนี่การันตีให้ด้วยนะครับ นะฮะก็เป็นรายละเอียดต่างๆก็ไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับหรืออยากเรียน ebay ก็ได้นะฮะอ่าไปดูได้เลยที่ ebay Amazon ที่ oatonline ติดต่อเราได้ทางไหนนะครับ อ่าไปที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com นะฮะคลิกที่เพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราทาง ไลน์ นะครับเป็น ไลน์ แอดหรือ ไลน์ Official Account ตัวเดียวกันนะครับหรือจะพิมพ์เองก็ได้ไปที่เพิ่มเพื่อนของคุณนะฮะกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปแล้ว search ด้วยการพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย O A T O N L I N E แอท oatonline นะครับโทรมาก็ได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก นะฮะอ่าแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเราทำช่องขึ้น YouTube ทุกวันในช่อง oatonline นะฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจถ้าเกิดคุณชอบคลิปสไตล์นี้ยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยเรามีโซเชียลทางอื่นอีกนะครับมี Facebook Fanpage มี Twitter มี Instagram นะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามฝาก Follow ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ จบละสวัสดีครับ